เพราะลุงตู่กับสุเทพเทือกสุบรรณจับมือกันสร้างให้เกิดเหตุขึ้นมาแล้วปฏิวัติที่ผมพูดเป็นความจริงหรือเปล่าเป็นความจริงคนอย่างผมพูดความจริงมีหนึ่งเดียวแม่งจะกระทบใครผมไม่แคร์ขอให้คนที่ฟังผมได้รับความจริงก็มีคนคนหนึ่งใน Facebook ผมขี้เกียจเอ่ยชื่อเอาคุณงามความดีของลุงตู่มาแล้วก็ฟาดผมเป็นชิ้นๆเอางี้อย่าโกรธผมนะถามว่าลุงตู่มีข้อดีไม่มีข้อเสียมีไหมมีแล้วก็เยอะด้วยมันผิดตรงไหนว่าผมเอาความจริงมาพูดมันผิดตรงไหนแล้วสุเทพเทือกสุบรรณหลังจากที่ลุงตู่ปฏิวัติเรียบร้อยแล้วมันเข้าไปพูดกินเลี้ยงกันที่แปซิฟิกคลับมันเปิดโทรศัพท์มือถืออวดเลยเนี่ยผมกับพลเอกประยุทธ์ติดต่อกันตลอดเวลาแล้วผมจะบอกเบื้องหลังก็ได้นกเขาเนี่ยนะนิติธรล้ำเหลือไปร่วมกปปสรายงานผมตลอดบอกพี่พิธีครับผมกำลังจะเข้ายึดกองทัพบกผมบอกให้นกเขาดีอย่าออกจากกองทัพบกนะอย่าออกเพราะถ้ามีการปฏิวัติแล้วประชาชนจะได้มีอำนาจในการเจรจาต่อรองนกเขาบอกได้ครับพี่สักพักหนึ่งโทรมาพี่ครับไม่ได้ครับเอาทำไมสุเทพบอกให้ผมถอนกำลังบอกทำไมพลเอกประยุทธ์เขาขอไว้อันนี้ไงความลับไอ้ติ่งลุงตู่มึงรู้ไว้ด้วยผมพูดตรงนี้เวลานี้ณวันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่พอใจที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ลุงตู่ทั้งที่ผมพยายามเอาความจริงมาปรากฏกรุณาเถอะอย่าเข้ามาฟังคุณอยากฟังอย่างคุณไปฟังแต่อย่ามาฟังผม